โดนตีแน่โดนตีแน่ ดื้อขนาดนั้นนะ อ่ะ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 ไม่ต้องมาออซอแม่เลยนะ อืม ทำมาเป็นออซอทำมาเป็นออซอโอ้ยเดี๋ยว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  อ่ะเดี๋ยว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 แม่ตีจริงๆอืม เออตีจริงนะ เอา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 จะมานอนออซอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมต้องนอนออซออย่างเงี้ยแม่จะตีขันทองอ่ะชอบดื้อดื้อมากที่สุด ไม่ต้องบ่นด้วย เอาจริงนะเอาจริงนะนี่เอาจริงนะนี่เออไม่ได้พูดเล่นนะนี่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ห่วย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 โอ้ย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  โดนแน่โดนแน่ ไปหาพ่อเลยไม่ต้องมานี่เลยคุณ จะวิ่งมานอนอะไรออซ้ออะไรตรงนี้ ดูดิ เบื่อนกจริงๆเลย เอาจริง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 เออเออ